Hi สวัสดีทุกคนเด้อ มื้อนี้กะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับ Reaction เพลง มื้อนี้กะเป็นเพลงที่ออกมานานสักพักแล้วเนาะกะทุกคนก็น่าสิฮู้จักนักร้องกลุ่มนี้ดีเนาะ เพลงของลาวเนี่ยมีชื่อว่าคนนี้แหละข่อยฮัก คนที่ร้องเพลงนี้กะบ่แม่นไผก็คือโสภณา ลาวร้องกับ Bigyai เนาะ ก็อย่างที่บอกแหละมันออกมาแต่เหิงแล้วหลายแบบเกือบปีแล้วล่ะ 10 เดือน 11 เดือนกว่าเกือบปีแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิมาเฮ็ด Reaction ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ จั่งใดกะไปเบิ่งกันเลย ไป เป็นแบบเพลงที่มี MV แบบจริงจังเลยอะ ปกติแบบ MV เขาส่วนใหญ่ก็สิแบบนักร้องร้อง แล้วกะมีนางเอกย่าง
ຄົນນີ້ລະຂ້ອຍຮັກ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຖືກໃຈ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຮັກຫຼາຍໆ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາເປັນແຟນ ຄົນນີ້ລະທີ່ໝາຍຕາ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາຄວງແຂນ ໂອ້ນ້ອງຫຼ້າແກ້ມແປ້ນແວ່ນ ເຈົ້າຢາກມີແຟນແລ້ວບໍ່ ຄົນນີ້ລະຂ້ອຍຮັກ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຖືກໃຈ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຮັກຫຼາຍໆ ຢາກໄດ້ເພິ່ນມາເປັນແຟນ ຄົນນີ້ແຫຼະທີ່ໝາຍຕາ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາຄວງແຂນ ໂອ້ນ້ອງຫຼ້າແກ້ມແປ້ນແວ່ນ ເຈົ້າຢາກມີແຟນແລ້ວບໍ່ ອີຫຼ້າຢາກຈະຂໍ ຖ້າເຈົ້າເຮັດໄດ້ ອ້າຍໃຫ້ທຸກສິ່ງ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ເປັນເຈົ້າຍິງຢູ່ໃນຫົວໃຈຂອງອ້າຍຕະຫຼອດໄປ ຂໍແຕ່ເຈົ້າຕອບຕົກລົງວ່າຮັກ ຢາກໄດ້ອີ່ຫຍັງອ້າຍຍອມທຸກຢ່າງ ນ້ອງນາງເຈົ້າຄົງຈະບໍ່ໃຈດຳກັບອ້າຍປານໃດດອກນໍ ເຈົ້າຢາກມີແຟນແລ້ວບໍ່ ຫຼືບໍ່ທັນຢາກມີໃຜ ຫຼືມີຄົນຢູ່ໃນໃຈກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າບອກມາ ຖືກໃຈຂ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຄົນນີ້ຄືຄົນທີ່ໃຝ່ຫາ ຢາກບອກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ວ່າຮັກເຈົ້າແລ້ວລະຄົນງາມເອີຍ ຄົນນີ້ລະຂ້ອຍຮັກ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຖືກໃຈ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຮັກຫຼາຍໆ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາເປັນແຟນ ຄົນນີ້ລະທີ່ໝາຍຕາ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາຄວງແຂນ ໂອ້ນ້ອງຫຼ້າແກ້ມແປ້ນແວ່ນ ເຈົ້າຢາກມີແຟນແລ້ວບໍ່ ຄົນນີ້ລະຂ້ອຍຮັກ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຖືກໃຈ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຮັກຫຼາຍໆ ຢາກໄດ້ເພິ່ນມາເປັນແຟນ ຄົນນີ້ແຫຼະທີ່ໝາຍຕາ ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາຄວງແຂນ ໂອ້ນ້ອງຫຼ້າແກ້ມແປ້ນແວ່ນ ເຈົ້າຢາກມີແຟນແລ້ວບໍ່
ໂອ້ ແລະແມ່ນ້ອງແກ້ມແດງ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ວ່າຈະເປັນຕາແພງ ອ້າຍຄົນນີ້ຢາກໄດ້ເຈົ້າມາເປັນແຟນ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກຈັບມືເດີນຄວງແຂນ ອ້າຍຄົນນີ້ຮັກເຈົ້າມາຕັ້ງດົນ ຂະໜາດມີຄົນມາຈີບ ອ້າຍກໍຍັງບໍ່ສົນ ເພາະເຈົ້າເປັນຄົນທີ່ອ້າຍນັ້ນໝາຍປອງ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໄດ້ເປັນຄູ່ຄອງ
ວ້າ
ໂອ້ ແລະແມ່ນ້ອງແກ້ມແດງ ເຈົ້າຄືມາເປັນຕາແພງ ອ້າຍຢາກຈະແຍງເຈົ້າທຸກເຊົ້າເຢັນ ສຽງເຈົ້ານັ້ນມັນຫວານ ຮອຍຍິ້ມເຈົ້າສົດໃສ ອ້າຍເຫັນຄັ້ງໃດເກືອບຈະເປັນບ້າຕາຍ
ຍ່າງສວນກັນຢູ່
ຄົນນີ້ແຫຼະຂ້ອຍຮັກ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຖືກໃຈ ຄົນນີ້ຂ້ອຍຮັກຫຼາຍໆ ຢາກ ได้เจ้ามาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หมายตา อยากได้เจ้ามาควงแขน โอ้น้องหลาแก้มเป็นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่ คนนี้แหละข่อยฮัก คนนี้ข่อยถึกใจ คนนี้ข่อยฮักหลายๆอยากได้เพิ่นมาเป็นแฟน คนนี้แหละที่หมายตา อยากได้เจ้ามาควงแขน โอ้น้องหลาแก้มเป็นแว่นเจ้าอยากมีแฟนแล้วบ่
ดีนะ
You are listening to Troy Mix.
คิดว่าน่าจะเป็นเพลงแรกๆเลยอะที่แบบ Sophana เราเฮ็ดออกมา คนอาจจะเบิ่งบ่หลายแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นเพลงที่แบบ ออกมาเหิงแต่ว่าเท่าที่เรารู้มาเนี่ยเป็นเพลงแรกๆเลยอะที่แบบ Sophana เราเฮ็ดออกมาเนาะเพลงคนนี้ละข่อยฮัก ยอดวิวอาจสิบ่หลายถ้าเทียบกับเพลงอื่นๆที่เราเฮ็ดออกมาพวกแบบว่าแพงน้องอยากเป็นลูกเขยแบบ10ล้าน100ล้านวิวแต่ว่าเพลงนี้แบบอาจจะอยู่แค่แบบ2ล้านน่ะเกือบ3แล้วก็อีกน้อยหนึ่งเนาะแต่ว่าในความรู้สึกเราน่ะบีทก็ดีแล้วก็เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วมันติดหูอะเออฟังแล้วมันติดหูแต่ถ้าแบบเอาไว้ฟังเพลินๆก็ได้แหละเพราะว่า มันก็เป็นเพลงที่แบบว่า น่าฮักดีอะแบบว่า <laughs> เป็นเพลงจีบสาวเพลงลาวส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นเพลงแบบว่าอารมณ์แบบจีบสาวอยู่แล้วเนาะถ้าแบบทุกคนแบบติดตามผลงานของเราเนาะอ่ะโอเคทุกคนมื้อนี้ก็ขอบคุณที่เบิ่งวิดีโอนี้เด้อแล้วก็ขอบคุณที่แนะนำเพลงนี้มาเฮาก็แบบบ่ได้คิดว่าจะเฮ็ดเพลงนี้เพราะว่าแบบเพลงอื่นที่มันดังกว่าเฮาก็แบบเอามาเฮ็ดหั้นนะแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำเข้ามาเด้อเอาล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้นะเด้อจ้าแล้วก็พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ไปแล้วเนาะบ๊ายบายจ้า